สวัสดีครับ มาพบมาพบกับช่อง Wee R Channel เหมือนเดิม มื้อนี้ได้เลิกได้ย่ำ ขวดทานครับเตาแรกของปีเลยล่ะครับนี่ครับ กำลัง เอาออกจาก อันนี้ครับผม นี่แหละครับ ช่วงนั้น ที่จุดเตานะครับ เตา แผ่นเหล็ก ผมมันแช่น้ำบานี้บางช่วงน้ำท่วมนะครับบานมาถือความร้อนมันก็เลย อยากผุแน่ครับมันเฮ็ดให้เตารุ เตาทะลุนี่ครับแผ่นเหล็กทะลุลงไปถ่านจักสิ อักกินหลายส่ำใดน้อยส่ำใดแล้วครับนี่ครับ ตื่นกลับมามาเบิ่งตอนเช้าเฮ็ดหูจงโป้งแนวนี่ล่ะครับ จังว่าลุ้นนำกันครับถ่านว่าสิได้น้อยได้หลายจั่งใดครับผม นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หลังเตาทะลุครับ ก็ได้ออกมาในลักษณะนี้แหละครับผม <laughs> อ่ะลองเบิ่งครับสิได้จักสอบครับผม ฟังเสียงถ่านพี่น้องเอ้ยปิ้ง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 ดีขนาดเลยครับ หลังเตาทะลุ <laughs> หัวงอกเลยครับ แต่ว่ากระซ้ำว่ามีปัญหาครับ นี่พี่น้องท่อนใหญ่ๆนี่โอ้สุดยอดเบิดเลยเลยนี่ เออสวยงามเลยครับ เปิดเตาเผาถ่าน สวยๆครับผม นี่แหละครับ ถ่านขาวถ่านขาว <laughs> นี่ครับท่อนใหญ่ๆสวยๆครับ นี่ครับพี่น้อง สองท่อนนี่เงาใหญ่ๆเลยครับนี่ เงากระถินนรงค์ครับ กับเงาเสียว จัดการพอเอา งัดลงเข่งเลยครับ จะว่าแต่เตรียมเข่งนะนี่พี่น้องล้นเข่งนะนี่ครับ งัดลงเลยพอเฮา
เอาขึ้นไปซะก่อน
โอ้คนหนักคนครับ ถ่านสวยๆครับถ่านที่สวย นี่ครับ ใกล้สิครึ่งทางเลยแล้วล่ะว่าครับ <laughs> ถ่านเฮา นี่ครับ สวยสวย ขนาดถ่านรู้ได้นี่ครับยังไงซ้ำนี่ ได้โอกาสโอ้ถ่านกล้าดีได้พี่น้องว่ามัน เล็กตีกันนะเป้งเป้งเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยนี่ท่อนใหญ่ๆนี่ครับ คักหลายคักหลาย นี่ก็บรรยากาศดีขนาดครับ ริมน้ำ นี่ครับ เสียงนี่ คักหลายครับนี่ สรุปครับผม เตานี่ได้ยี่สิบเอ็ดกระสอบครับ ขนาดว่า ใส่บ่เต็มนะครับมันมีแต่ไม้ใหญ่บ่ค่อยมีไม้น้อยเสียครับได้ยี่สิบเอ็ดกระสอบครับผม ถ่านสวยๆเลยครับ นี่นะครับ เตาแรกของปีครับผม จะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ สวัสดีครับ